เพื่อให้พี่ชายของนายเย่ชงเซินลดความระมัดระวังต่อนายลงใช่ไหมล่ะ ฉันไม่เข้าใจว่านายหมายความว่าอะไร เย่ชงเซินเป็นพี่ชายของฉัน เขาจะทำอะไรฉันได้ล่ะ เย่ชงเซินกับนายเป็นพี่น้องต่างแม่ พ่อของนายเย่ชิงคบกับแม่ของเขาก่อน ภายหลังจึงแต่งงานกับแม่ของนายเพื่อผลประโยชน์ของฉีเหลียนใช่ไหม หลังจากนั้นสถานการณ์ก็มั่นคง พ่อของนายก็ไม่เสแสร้งอีกต่อไป พาแม่และลูกชายของพวกเขาเข้าบ้าน แม่ของนายอับอายและแค้นใจจนฆ่าตัวตายใช่ไหม แกสืบมาละเอียดขนาดนี้ตั้งใจมาดูถูกฉันโดยเฉพาะเลยใช่ไหม เรื่องที่ใครๆก็รู้แบบนี้ไม่ถือว่าเป็นการสืบหรอก แค่ถามถามดูก็รู้แล้ว ส่วนพฤติกรรมภายหลังของนาย ฉันมีการคาดเดาอยู่บ้าง พ่อของนายอายุมากแล้ว ชีเหลียนอินเตอร์เนชั่นแนลกำลังเผชิญกับปัญหาการเลือกผู้สืบทอด ซึ่งแน่นอนว่าที่ทำให้เกิดการขัดแย้งขึ้นระหว่างนายกับพี่ชายของนาย นายไม่มีความมั่นใจว่าจะชนะ และกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นเสี้ยนหนามในสายตาของพี่ชาย ดังนั้นจึงเริ่มสวมบทบาทเป็นคุณชายเจ้าสำราญที่ไม่มีความทะเยอทะยานในอาชีพการงาน นายก่อปัญหาเล็กๆน้อยๆอยู่เสมอ ทำให้ตำรวจต้องมาที่บ้านของนายไม่หยุดหย่อน ทำให้ตัวตนในฐานะคนชอบก่อเรื่องของนายเป็นที่ประจักษ์ แต่นายคิดจะแสดงแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ แล้วจะยอมมอบทรัพย์สินของตระกูลเย่ให้คนอื่นจริงๆเหรอ แม่ของนายที่อยู่ในพิภพจะคิดยังไง ตกลงแกอยากจะพูดอะไรกันแน่ อย่าตื่นเต้น ฉันมาคุยเรื่องความร่วมมือกับนาย ความร่วมมือ จริงๆ แล้วฉันกับพ่อของนายเย่ชิงมีเรื่องบาดหมางกันนิดหน่อย ตอนนี้พี่ชายของนายเย่ชงเซินก็เข้ามาวุ่นวายกับโรงเรียนของฉันอีก ดังนั้นที่ฉันอยากจะเป็นพันธมิตรกับนายก็เพื่อปกป้องตัวนายเอง แกมีคุณสมบัติอะไรมาเป็นพันธมิตรกับฉัน แกกับพ่อของฉันมีเรื่องบาดหมางอะไรกัน ฉันไม่เคยได้ยินชื่อของแกเลย เรื่องของฉันกับพ่อของนายคงต้องย้อนไปถึงชาติที่แล้ว ชาติที่แล้วแกหลอกฉันใช่ไหม ไม่ได้หลอกจริงๆนะ แต่เรื่องมันยาว ฉันถามหน่อย พ่อของนายกับพี่ชายของนายช่วงนี้เกี่ยวข้องกับวงการต่อสู้ใช่ไหม เรื่องนี้ฉันก็ได้ยินมาบ้าง พวกเขากำลังตามหานักสู้บางคน บอกว่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเองอะไรทำนองนั้น นายดูสิ ฉันก็รู้เรื่องวงในอยู่บ้างนะ ส่วนฉันก็เป็นนักสู้คนหนึ่ง นายไม่อยากให้ฉันอยู่ข้างเดียวกับนายเหรอ นาย นายมีความสามารถอะไรเหรอ ถ้าอยากรู้ก็ลองยิงดูสิ ยิงใส่นายเหรอ คุณชายจะฆ่าคนมันก็ วางใจเถอะ นายฆ่าฉันไม่ได้หรอก แกดูถูกฉันเหรอ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็อย่าฝืนเลย เฮ้ยน่ารังเกียจ ฮะ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ นายเป็นคนดีนะ ที่ไม่ได้เล็งมาที่ฉัน ความสามารถของฉันเป็นยังไงบ้าง เทียบกับนักสู้ที่พ่อของนายหามาเป็นยังไง นายแข็งแกร่งมาก ถ้าอย่างนั้นความร่วมมือของเราก็ตกลงกันแล้วใช่ไหม นายอยากให้ฉันทำอะไรบ้าง พูดก่อนนะ ปัญหาหลักๆในบ้านตอนนี้ฉันไม่สามารถเข้าไปยุ่งได้นะ ไม่ต้องให้นายเป็นห่วงเรื่องใหญ่ๆอะไรหรอก แค่ช่วยฉันสังเกตหน่อยว่าช่วงนี้พี่ชายของนายกำลังนัดดูตัวกับใครอยู่หรือเปล่า พี่ชายฉันนัดดูตัวเหรอ สองสามวันต่อมา ช่วงนี้มีอะไรใช่ไหม การนัดดูตัวของคุณเป็นยังไงบ้าง หาข้ออ้างยกเลิกไปแล้วล่ะ อีกฝ่ายว่ายังไงบ้าง ไม่ได้พยายามอีกหน่อยเหรอ เปล่า ฉันบอกว่าฉันมีคนที่ชอบแล้ว และมั่นแล้ว เขาก็เลยไม่ถามอะไรอีก น่าเสียดายจริงๆนะ เจ้าบ่าวทองคำที่หายาก หยุดล้อฉันเล่นได้แล้ว รีบกลับไปดูพวกนักเรียนของคุณเถอะ พวกเขามาเรียนกันหมดแล้วนะ มาเรียนกันแล้วเหรอ อาจารย์เฮอ ไม่เจอกันนานเลย ดูมีชีวิตชีวาขนาดนี้ พวกเธอพักฟื้นจนหายดีแล้วเหรอ พวกเราหายดีแล้ว กระปี้กระเป๋าเป็นร้อยเท่า เบาเสียงหน่อย หลังสอบกลางภาคก็ปิดเทอมแล้ว อาจารย์เฮอพาพวกเราไปเที่ยวหน่อยสิ ใช่แล้ว พวกเราผ่านการต่อสู้เสี่ยงตายมาแล้ว ก็ควรจะได้ผ่อนคลายหน่อย เฮ้ย ฉันจะมีเงินเหลือที่ไหนพาพวกเธอไปเที่ยว งั้นก็ไปเที่ยวที่รีสอร์ทหวานเซียเลย กลุ่มบริษัทนี่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง อ้อดีเลย นี่มันไม่จำเป็นต้องให้ฉันพาไปเลยนี่นา แต่พวกเด็กๆเหล่านี้ก็ได้เข้าสู่วงการนักสู้แล้ว ก็ควรจะหาโอกาสสอนอะไรพวกเขาเพิ่มเติมบ้าง ก็ได้ ตราบใดที่อันดับการสอบปลายภาคของพวกเธอครั้งนี้สูงขึ้นกว่าเดิม ฉันจะพาพวกเธอไป เย้ พอได้แล้ว รีบกลับเข้าไปเรียน ค่ะ อาจารย์เธอต้องรักษาคำพูดนะคะ นี่ นี่มันจะเป็นไปได้ยังไง พวกเขาสองสามคนอันดับขึ้นเป็นสิบสิบอันดับเลยเหรอ ปกติพวกเขาก็แค่อยู่ระดับกลางๆชัดๆ จู่ๆทำไมถึงขึ้นมาได้ขนาดนี้ แค่อยากจะไปเที่ยวกับฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่สิ มีข้อยกเว้นคนหนึ่ง เยี่ยมเลย จะได้ไปเที่ยวกับอาจารย์เฮอแล้ว ทำไงได้ล่ะ ฉันก็รับปากกับพวกเธอไปแล้ว คนอย่างฉันเนี่ยรักษาคำพูดมากนะ เยี่ยมไปเลย แต่เธอน่ะไม่ได้ ฮะ เธอน่ะครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะไม่มีความก้าวหน้าเท่านั้น อันดับยังตกลงไปมากอีกด้วย ไม่มีสิทธิ์เข้ารับการเข้าเที่ยวครั้งนี้ ทำไมล่ะครับ ผมก็รู้ว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อ่านหนังสือ แต่ทำไมพวกเธอถึงได้เก่งขึ้นกันหมดเลยล่ะครับ ฉันก็ค่อนข้างงงเหมือนกันนะ ฉันแค่ทบทวนนิดหน่อยก่อนสอบเอง ความรู้เหล่านั้นก็จำได้หมดเลย ฉันก็เหมือนกัน เกี่ยวข้องกับยันที่ท่านผู้นั้นมอบให้พวกเราหรือเปล่า จริงด้วย บางทียันนั่นอาจจะไม่ได้แค่เพิ่มสมรรถภาพทางร่างกายให้เราอย่างเดียว แต่อาจจะพัฒนาสติปัญญาของเราด้วย ยันดีขนาดนี้ ตอนนั้นทำไมไม่แปะให้ผมบ้างเล่า เธอก็ไม่ใช่ผู้ฝึกฝน ให้ไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดี โอ้ย พวกเราจะออกเดินทางกันเมื่อไหร่ รอวันหยุดก่อน ฮึไม่พาฉันไปก็ช่างเถอะ ฉันไปเองก็ได้ คราวก่อนเอาแต่ต่อสู้กัน จนไม่สังเกตเลยว่าที่นี่สวยขนาดนี้ ก็แน่นอนอยู่แล้ว สถานที่ที่พ่อฉันมอบให้อาจารย์เธอจะธรรมดาได้ยังไง สุดยอดไปเลย เหยเหยเร็วหน่อย มาแล้วมาแล้ว คุณหนูเดินช้าๆ ระวังหินด้วยครับ วางใจเถอะนะ ฉันไปสืบมาให้แล้ว พี่ชายฉันไปดูตัวจริงแต่ล่มไปแล้ว ฉันรู้ตั้งนานแล้ว แต่ก็แปลกนะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ที่พี่ชายฉันไปดูตัว ที่บ้านแทบไม่มีใครรู้เลย ดูเหมือนว่ามีแค่พ่อฉันที่กำลังคุยกับเขา ฉันได้ยินแค่ลางๆว่ามีเรื่องแร่อะไรสักอย่างที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง แร่เหรอ ในความทรงจำของฉันเกี่ยวกับแร่มีด้วยเหรอ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้ฉันจะเดาผิดไป เขาไม่ได้มุ่งเป้ามาที่ฉัน อะไรนะ ไม่เป็นไร ขอบคุณสำหรับข่าวสาร ไม่ต้องไปสืบอะไรอีกแล้ว เดี๋ยวฉันจะคุยรายละเอียดกับนายทีหลัง อาจารย์เฮอ คุณทำอะไรอยู่คะ เร็วหน่อยสิ มาแล้ว อาจารย์เฮอคะ ทายซิว่าใครมา ชิชิชิไม่คิดเลยละสิ ฉันออกค่าใช้จ่ายเองมาเที่ยวแล้ว ไม่ใช่แค่เธอหรอมั้ง มีใครอีก โอ้ อาจารย์เฮอช่างรู้ทันไปหมดจริงๆ จริงๆ แล้วผมก็อยากจะรอเข้าไปในรีสอร์ทก่อนแล้วค่อยแนะนำให้พวกคุณรู้จัก ไม่คิดเลยว่าจะถูกอาจารย์เฮอจับได้ก่อน กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย อย่าซ่อนแล้วออกมาเร็วเข้าสิ แอหยีเรียกได้น่าขยะแขยงจริงๆ ไม่ต้องเขินไปหรอกนะ เพื่อนๆฉันเป็นคนเข้ากับคนง่ายทั้งนั้นแหละ นี่คือแฟนสาวของฉัน ชื่อเซียวทู เป็นรุ่นน้องของเรา เธอโดนเขาหลอกมาได้ยังไงเนี่ย วัวแก่กินหญ้าอ่อน ดอกไม้สดไปปักอยู่กับ หมายความว่าไง ฉันไม่คู่ควรกับสาวสวยเลยหรือไง ไม่คู่ควร นายคือใคร ไม่ต้องกลัวนะ นี่อาจารย์ของฉันเอง เขาชื่อเฮอยี่ เป็นคนดี อาจารย์เฮอครับ ทีมนี้ให้น้องกระต่ายมาด้วยเถอะครับ ค่าใช้จ่ายผมออกเอง นายแน่ใจเหรอ อาจารย์เฮอวางใจได้เลยครับ ผมไม่มีทางทำเรื่องไม่ดีแน่ ให้เธอไปอยู่ห้องเดียวกับผู้นักเรียนหญิงนะครับ ฉันหมายถึง นายแน่ใจนะ ว่าคนนี้คือแฟนสาวของนาย ฮะ ผม ผมแน่ใจครับ ถึงแม้จะรู้จักกันได้ไม่นาน แต่ก็เจอกันระหว่างทางที่มาที่นี่ เป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆ ตอนที่ผมกำลังเดินทาง ผมเหนื่อยมาก แล้วเธอก็ปรากฏตัวออกมาเหมือนกับน้ำค้างหวานที่รอคอยมานาน คุยกันแล้วถึงได้รู้ว่าเรียนที่เดียวกับผมแล้วมาวาดภาพที่นี่ ผมว่านี่แหละคือพรหมลิขิต พรหมลิขิตเป็นผู้ชายก็ได้เหรอ แน่นอน อะ อะไรนะ ฉันหมายถึงเขาเป็นผู้ชายต่างหาก